ที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่เองนะคะ มีการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทราษฎรบนพื้นที่สูงจำนวน 11 จังหวัดด้วยกันค่ะจำนวน 135 รูป ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ ที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทราษฎรบนพื้นที่สูง ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นความร่วมมือของคณะสงฆ์และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีเด็กและเยาวชนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงจาก 11 ชนเผ่าค่ะ รวมทั้งหมด 11 จังหวัด เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 135 รูป จากนี้จะเข้ารับการศึกษาพระธรรมควบคู่กับการศึกษาเล่าเรียนตามหลักสูตรต่างๆของพระพุทธศาสนา ที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวง และวัดวิเวกวนาราม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่า การบรรพชาอุปสมบทค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบสูงนะคะ ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน และหากเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็จะบวชเป็นธรรมจาริก เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีธรรมะ มีคุณธรรมและจริยธรรมอยู่ในจิตใจ ซึ่งเป็นแหล่งก่อกำเนิดคนดีของสังคมด้วยค่ะ
ค่ะเห็นภาพ